สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงน้องเอครับผม มื้อนี้มากินลูกชิ้นด่าคน <laughs> มากินลูกชิ้นครับพี่น้อง เฮ้ย ลูกชิ้นทอด อันนี้เกี๊ยวทอด มันแสบตา หอม กรอบกรอบ แซ่บ กินจะข้ามก่อน ถ้าตัวน้ำตาแตกฮะเอ้ย แซ่บครับ มาเลยพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลง ก็บ่มีอีหยังครับมื้อนี้นะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน มื้อนี้นะครับ น้องเอจะออกมาบอกว่า ฝากถึงคนที่มันด่าน้องเอนะครับ คนที่มันเว้าพื้นน้องเอ เราไม่รู้จักกันเลย หน้าเราไม่เคยเห็น แล้วฉันก็บ่เคยกล่าวอ้างถึงคุณมาก่อน คุณเป็นไผ คุณทำอะไรที่ไหน ฉันไม่รู้จักคุณ ทำไมคุณถึงได้พูดถึงฉันแบบนั้น เอ่ยชื่อฉัน กล่าวหาฉัน แล้วก็บูลลี่ฉัน ว่าฉันเป็นกะเทย ว่าฉันไข่หำแปด ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เรื่องของฉัน มันเรื่องของฉัน ฉันบ่เคยไปก้าวก่ายถึงเธอนะ ฉันบ่เคยไปเอ่ยชื่อเธอ ฉันบ่เคยไปก้าวก่ายเธอ แม้แต่นิดเดียว เพราะฉันไม่รู้จักคุณ และคุณก็ไม่รู้จักฉัน เว้าให้ฉันเฮ็ดหยัง เพื่อสนุกปากบ่ สนุกปากแม่นบ่ ฉันคิดว่าเธออยู่ในสิ่งแดนดินศิวิไลซ์แล้ว สมองเธอน่าจะมีการพัฒนาที่มันดีขึ้นกว่านี้นะ อ๋อ ลืมไปว่าเธอมาจากไส ลืมกำพืดบ่ เป็นคือเป็นคนจั่งซี้ ม่วนหลายบ่ หึ ฉันบอกแล้วนะว่าฉันจะเลิก ฉันออกมาขอโทษ ฉันออกมาทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหยุดแล้ว แต่มึงบ่หยุด กูบอกไว้เลย ถ้าภายใน3วัน มึงยังไม่ออกมาขอโทษกู กูจะเอาคลิปเสียงที่มึงเว้ากล่าวอ้างกู ด่ากู นินทากู สถานีตำรวจแน่นอน กูบอกไว้ให้ ถึงมึงจะบ่ได้อยู่ประเทศไทย มึงก็สิบ่มาติ มื้อมึงลงสนามบินมื้อใดล่ะ มึงเตรียมตัวเลย กูหยุดแล้ว แต่มึงบ่หยุด กูอุตส่าห์ออกคลิปทั่วไปธรรมดา เพื่อจะให้ทุกอย่างมันสงบสติกัน แต่มึงบ่หยุดเอง กูให้เวลามึง3มื้อ บ่ว่าจะวิธีใดก็ตาม ถ้ามึงบ่ได้ออกมาขอโทษกู มึงเตรียมตัวโลด มึงอย่าว่ากูเฮ็ดบ่จริงคือกัน สูเฮ็ดได้ผู้เดียวบ่ กูบ่ปล่อยมึงไว้ดอก กูสิบอกไว้ให้ กูเว้านี่ กูบอกแล้ว กูออกมาเตือนแล้วนะ มึงว่ากูสิ้นไร้ไม้ตอกสิบ่รู้จักไผบ่ มึงว่ากูเป็นไผ กูอุตส่าห์ออกมาเฮ็ดคลิปสนุกสนาน บ่ไปยุ่งเกี่ยวกับสู สูก็ยังดิ้นรนทุรนทุราย อยากเว้าม่วนหัวม่วนสนุกปากสู บ่จบบ่สิ้น ม่วนหลายบ่ สูสะใจหลายบ่ หึ ทุกคนเขาหยุดตะโดนแล้ว เป็นหยังมึงคือบ่หยุดกัน เว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ม่วนหลาย ซุมสังคม กูบ่อยากเว้าหยังนะ ก็บ่อยากเว้าหยังหลายนะครับ บ่อยากด่าพร้อม เพราะมันสิเสียรูปคดี แน่นอน จัดแน่นอน ถ้าภายใน3 มื้อบ่ออกมา มึงเตรียมตัว กูแค่โทรไปขอชื่อขอนามสกุลมึงส่ำนั้นล่ะ ถ้าบ่ออกมาภายใน3 มื้อ บ่ด้วยวิธีใดก็ซ่าม มึงด่ากูออกโซเชียล มึงด่ากูออก มึงโทรมาหาเลย โทรมาเว้าดีๆ กูก็สิเว้าดีๆ นำ กูเป็นคนที่ให้อภัยคนง่าย ถ้ามึงบ่ยอมรับความผิด บ่ได้ไปสร้างเดือดร้อนเนื้อใจให้มึงหยังจักอย่าง มึงมาเว้ากล่าวหากูเฮ็ดหยัง มึงเอ่ยชื่อกูเลยนะ กูสิบอกให้ มึงมาบูลลี่เพศของกูนี่ มึงว่าเพศกูเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เป็นกะเทยจั่งซั้นจั่งซี้ ม่วนหลายบ่ หืม ทุกอย่างคลิปเสียงมี กูจะไปแจ้งเลย ผิด พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์คือกันล่ะ สิบอกไว้ให้ หยุดซะ หยุด แก้ไขตัวเอง มันบ่ได้ม่วนดอก แบบนี้จับกลุ่มกันคุยกันเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้นั่น มันบ่ได้ม่วนดอก มันบ่ได้สร้างสรรค์อิหยัง มึงว่างหลายซะบ่ กูบอกแล้ว ทุกคนเขาหยุดเบิดแล้ว สูเป็นอิหยัง สูเป็นหยังหลายโพดบ่ สร้างโควิดบ่แดกสมองมึงตายเนาะ อีควายเอ้ย อยู่บ่ยากับมาให้กูด่าเล่น อีสันดาน เว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้ลามปามไปเบิดทุกคน มึงสิซังไผมึงก็ซังไป มึงอย่ามาซังมั่วซั่ว มึงอย่ามากล่าวอ้างผู้นั้นผู้นี้ กูบอกแล้ว อีก3 มื้อมึงบ่ออกมาขอโทษกู มึงเตรียมตัวโลด กูบอกมึงไว้แล้ว มึงว่ากูบ่รู้จักคนติ แค่กูยกหูโทรศัพท์ไป เขาก็เฮ็ดคดีให้แล้ว จำไว้ อีก3 มื้อมึงบ่ออกมาขอโทษกู มึงเตรียมตัวเลย มึงว่ามึงสิบ่กลับบ้านบ่ หืม ส่ำนี่รู้เรื่อง